สวัสดีครับ พบกันตอนที่2ขี่สบายๆสไตล์ Chanapat Roadking
และสาวน้อยภูเขาค่ะ
ครับผมแล้วก็ที่เห็นอยู่เนี่ยเราขึ้นรถ 4 wheel ไปที่ไหนยังไง มาดูตรงนี้ครับ มีป้ายอธิบายจากตอนที่แล้ว
จุดบริการนะคะ เที่ยวภูลมโล
ครับ
นะคะ ก็จะมีแปลงที่1แปลงภูลมโลนะคะ จุดก้อนหินมันขาว แปลงไดโนเสาร์ จุดชมวิวยอดเขาภูลมโลนะคะ แปลงหนาวลมห่มฟ้า แปลงสามแยกป่ากล้วย แล้วก็แปลงภูอาค่ะ
ครับทั้งหมด7ที่นะฮะที่ 4 wheel เขาจะพาไปค่าบริการ ทั้งหมด7ที่เป็น
1,000 บาทเท่านั้นค่ะ
ครับมาตรฐานนะครับกี่ปีก็ราคาเท่าเดิมเดี๋ยวเราขึ้นไปชมกันเลย
จุดแรกที่เรามาถึงนะคะ ตรงนี้เราเรียกว่า หมู่บ้านร่องกล้าค่ะ เราจะเจอกับนางพญาเสือโคร่งจุดแรกเลยสวยมาก
ครับ
อันนี้เป็นไฮไลท์นะคะ
ทางเข้าเลยครับทางเข้าเลยทั้งสองฝั่งนะครับตรงนี้ก็จะเป็นสะพานข้ามแม่น้ำเพื่อเข้าสู่หมู่บ้าน
บ้านร่องกล้าค่ะ
บ้านล่องกล้านะครับ
ตรงนี้เราสามารถขับรถมาเองได้นะคะ มีที่พัก มีจุดกางเต็นท์ให้ แต่ว่าหลังจากหมู่บ้านนี้ไปก็จะไม่อนุญาตให้นำรถส่วนตัวเข้าไปได้แล้วค่ะ
ครับเพราะเส้นทางมันจะยากใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว
ครับเดี๋ยวไปดูกันภาพ บรรยากาศ
ระหว่างทาง
โอเค ถ้าตรงไปเราจะเข้าไปหมู่บ้านใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ครับเราจะเลี้ยวขวาเพื่อขึ้นไป
ภูลมโล
ภูลมโลครับผม
ด้านซ้ายจะมีตลาดชาวม้งนะคะ เดี๋ยวขากลับเราลงมาแวะกัน
ขากลับเราแวะมาเที่ยวกัน ฝั่งซ้ายเมื่อกี้จะเป็นตลาดของเด็กดอยนะครับ
ตลาดนัดเด็กดอย
ครับแต่เรายังไม่ได้แวะนะฮะเราจะแวะขากลับ
สังเกตทางขวานะคะ ทางขวาก็จะมีดอก สีชมพูชมพูของต้นพญาเสือโคร่งด้วยค่ะ
แต่ยังไม่เยอะใช่ไหมครับเพราะยังไม่ถึงจุดเนาะตรงนี้ยังไม่ถึงจุดที่
ยังไม่เยอะค่ะ
ไฮไลท์ที่เราจะไปนะครับ อันนี้คือจากด้านหลังนะฮะเราถ่ายจากด้านหลังให้ดูเส้นทางที่เราเดินทาง
เส้นทางสวยมาก
พูดถึงเส้นทางนี้ท่านหน้าฝนนี่น่าจะขึ้นไม่ได้เนาะ
อันตราย
อันตรายเนาะเขาไม่ค่อยขึ้นไม่น่าจะขึ้นนะ
ไม่ขึ้นค่ะเพราะว่าหน้าฝนมันจะยังไม่มี
ครับ ไม่มีดอกเนาะใช่ใช่เพราะว่าดอกพญาเสือโคร่งก็คือจะออกช่วง
ต้นเดือนมกรา
ต้นเดือนก็คือฤดูหนาวนะครับ
ประมาณสัปดาห์แรกของเดือนมกรานะคะดอกจะเต็มภูเขา
เดี๋ยวเราต้องไปดูกันว่าตอนนี้ดอกยังจะเยอะอยู่ไหมหรือว่า อาจจะเริ่ม แตกใบอ่อนแล้วนะครับอันนี้ฝั่งซ้ายมือใช่ไหมครับ
นี่ค่ะตอนนี้รถก็ชะลอชะลอให้เราได้รับชมพญาเสือโคร่งใกล้ๆนะคะเป็นจุดแรก
ซ้ายนะฮะจะเริ่มเห็นเยอะแล้วครับ แล้วก็จะเป็นไฮไลท์ที่มีคน นั่งถ่ายรูปใช่ไหมเมื่อกี้เห็นแวบๆนะครับเดี๋ยว
ใช่
กลับเราค่อยแวะแล้วกันเราไปจุด
เราจะต้องไปจุดสูงสุดของไฮไลท์วันนี้ก่อนค่ะ
โอเคครับ
เส้นทาง adventure มาก
จะเห็นเส้นทางนี้ต้องใช้ โฟร์วีลตลอดนะครับขับเคลื่อน4ล้อตลอดถ้า2ล้อนี่น่าจะยากเนาะเพราะว่ามันจะเป็นคลื่นแล้ว ถนนจะลื่นหินลูกรังนะครับ
ตอนนี้เรากำลังขึ้นไปจุดสูงสุดแล้วนะคะ
ซึ่งตรงนี้เรียกว่า
ภูลมโล
ภูลมโล
สมาชิกร่วมทริปเรามีมาทั้งหมด 5 ท่าน
5 ท่านเนาะทั้งหมด อยู่ทั้ง
มีนั่งอยู่ด้านหน้า
ด้านหน้ารถ เริ่ม ก็ลงจาก รถเพื่อเดินทางไปดูจุดชมวิว
มาแล้วฟ้าสางที่ภูลมโลค่ะ ตรงนี้สูงจากระดับน้ำทะเลปานกลางอยู่ที่ 1,542 เมตร
เย้
วู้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 
อากาศแบบ สุดยอดมากครับ
ฝั่งนู้นจะเป็นภูทับเบิกนะคะ ด้านขวามือของเรา
ที่เห็นไกลๆใช่ไหมครับ
ใช่
อันนี้ก็คือให้ดู โดยรอบก่อนนะครับว่า
ต้องไปสักครั้งค่ะ
ต้องไปครับต้องไปต้องเป็น
อยู่ไกลนู่นเนาะก็จะเป็นภูเขาทั้งภูเขานะคะถ้ามาในช่วงสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยก็จะเป็นสีชมพูหมดเลย
ครับครับ
เรามาถึงจุดถ่ายรูปของแปลงที่หนึ่งนะคะ
ครับ
ท่องเที่ยวไม่เยอะเราก็เดินชิลกันได้
ไม่เยอะสบายๆครับก็คือเว้นระยะห่างนะครับตาม
มาตรการของทาง
ถูกต้อง ที่เดินสบายอย่างนี้ไม่ใช่ว่าไม่หนาวนะครับหนาวนะครับ
เราจะเห็นต้นพญาเสือโคร่งรอบ ทิศไปหมดเลยนะคะหันไปทางไหนก็จะเป็นสีชมพูไปหมดเลย สวยมาก กับคำว่าซากุระเมืองไทย
ใช่ครับ
แต่เราจะมาช้าไปสักสัปดาห์
อันนี้ก็คืออีกจุดหนึ่งใช่ไหมครับที่เรามา
ใช่แล้วค่ะ
ครับอันนี้เป็นจุดที่2นะครับเริ่ม
อันนี้ชื่อว่าแปลงมโนนะคะแปลงมโน ก็จะมีจุดให้เราได้ถ่ายรูป
ครับตรงนี้ก็สวยนะครับแล้วก็บริเวณจุดตรงนี้เนี่ยจะมีห้องน้ำให้เข้าด้วยครับ ก็คือสำหรับนักท่องเที่ยว นี่ก็เป็นสถานที่สำหรับให้ขึ้นเพื่อดูบรรยากาศแล้วก็ถ่ายรูปเนาะ
ใช่
แล้วก็สานด้วยไม้ไผ่นะครับที่นี่ พื้นเป็นไม้ไผ่ทั้งฟลอร์นะครับ แล้วมองไปด้านนู้นจะเห็น สีชมพู บางทีดูจากกล้องเราเนี่ยอาจจะไม่
อาจจะย้อนแสงบ้าง
มันอาจจะย้อนแสงก็เลยดูสีชมพูไม่ค่อยชัดนะครับจริงๆมองไปนี่จะ เห็นสีต้น เยอะมาก ก็เดี๋ยวเสร็จจากนี้เราก็จะลงไปที่
บ้านร่องกล้าเพื่อจะไปเดินตลาดตรงตลาดเด็กดอย
โอเคงั้นเดินทางไปกันเลย เจอกันตอนที่3ครับผม